จะไปอยู่ที่ไหน ก็ขอให้พ่อแม่เห็นอย่าได้สุขซ่อนเล่น เลยนานาคเอ้ยให้พ่อแม่หา ให้ลอยฟองลองฟ้านี่พ่อคิดแม่ห่วง เปรียบเหมือนดวงดาวดามหนึ่งว่าดาวเดือนในลับคล้อยลอยเคลื่อนในกลางหาวดาวดวง หาวดาวดวงลอยควงดาวเด่นให้คนผู้ดูเห็นเหนือ ทั่วดาวเด่นดูสว่างสวัย ก็ไม่สงสัย ไม่พิศวงขอพึ่งบุตรหยุดฉายสะบงไปชมเบื้องนเมืองสวรรค์ โลกมนุษย์นี่เมืองมาก็มีแต่เมืองอยาก นอเมืองมารให้พ่อนาคจูงพ่อแม่ไปมองให้พ้นมารให้ถึงเมือง แม่น
ให้ถึง ละนานาเกยว่าเมืองเมน เราจะบวชวันนี้อย่าทำใจขับเข็นมีแม่นเมืองมากงามเอ่ยเมืองมายา ฟันไม่เกตระเข็นก็ใส่เวนระกอยศีลใจอย่าให้ไปลอยอยู่กับเพศอสูรกายเสียอ่อนที่กาเกก็อย่าทำอุรากายนะ โอราเกยไม่เขาเสะนั่นมีซีกปราชิกมันมีสี่โทษมันมากนักเต็มที่ไม่มียกไม่มีทรง ถึงเราจะบวชเป็นสมภารโลกถ้าหากศีลมันขาดตกสะพานลงบวชนานเท่าไรก็อย่าฝันไปง้อยขึ้นลอยนิพพาน เลย
มานาคบวชไป ในวันนี้ก็ให้ไปทำดีเลยนานาคเอ๋ยสักวันหนึ่ง ไม่มาเทิดมาทูลก็คิดว่าบุญมาถึงเองจะได้นำพ่อแม่ขึ้นไปเลนิวันนาเนอ บวชเลี้ยวมันต้องหาดูธรรมะธรรมโมท่องสพีติโยและกุศลธรรมมาอิงบวชไปทำไมเนอไม่ให้ทำเบื่อ ธรรมะเม่นอิงบวชเป็นทรงทรงศีลตัดสิ้นสงสัยท่องสพียังไม่ได้อย่าโทรศัพท์ไปส่งสาว เพราะเองบวชสมัยนี้นะมันไม่มี เวลายาวอย่าสื่อมาใส่ยามไว้ฉันเวลา เย็น
โอ้อย่าไปซื้อมาม่าใส่ยามฉันเวลาเย็น
ครับ
ถ้าซื้อไปแล้วจะเป็นยังไงเรา
พระแกไปนั่งฉันต้มมาม่า
ครับ
กำลังจิตฉันมาม่านี่แหละ
โอ้
เช่นนี่ไอ้แมวมันก็มา
ครับ
แมวมันก็อยู่ในห้องดา เจ้นี่ก็ลืมล็อกประตู
ทำไงก็คืองี้
โยมก็ไปเรียกหาขึ้นไปก็ไม่ได้เคาะประตูไม่ได้เรียกพระก่อนเนาะ
เออ
ก็เปิดประตูปับเข้าไปนี่แหละเว้ย
เป็นไงครับ
พระจะวังมดฉลาดให้องค์นั่นไหม
เป็นไง
ก็ล่างตักมาม่าจิตใส่ปากมันก็ยื่นให้แมวเลยดิ เอ้ากินซะมึงหิวหลายว่ะดิ บอกแมว
โอ้ต้มมาม่าให้แมวกิน
ต้มมาม่าให้แมว เอ้ากินซะมึงหิวหลายว่ะกัน
โอ้มันจะลำบากตัว อย่างงานให้ สั่งให้ทำให้ได้
ครับ
ครับ
เอาแล้วนี่ก็ 11 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ